สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนจ้า วันนี้จะพามาแกงหน่อไม้เด้อจ้า หลังจากที่ไปสับหน่อไม้มาแล้ว เราก็มาทำการปอกเลยจ้า วันนี้บ่าวนุเพิ่นจะเป็น คนปรุงค่ะ เป็นพ่อครัวค่ะมื้อนี้ อันดับแรกเราก็ต้องมาปอกหน่อไม้ก่อนเนาะค่ะ มาปอกหน่อไม้ฝานซะก่อน
ละ
อ่า เรียบร้อยจ้า
ก็เปลี่ยนอย่างเดียวค่อย
ค่ะ พอเราล้างหน่อไม้แล้วเราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆเลยค่ะ เอามาฝานแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เอิ้นปักเปมเด้อค่ะ
อืม
แม่นบ่บ่าวนุ
นั่น
อันแต่ว่าบ้านเฮาบ่ได้เอิ้นอีหยังเด้อค่ะ เอิ้นเป็นชิ้นหน่อไม้เลยค่ะ แต่ว่าทางอันทางเพียค่ะทางนครพนมบ้านบ่าวนุเพิ่นเอิ้นปักเปมว่าซั่นค่ะ ของเราอ่า อันนี้คือการจัก เพิ่นเอิ้นจักด้วยเนาะนี่เนาะ
อืมจับมาไหม
จักหน่อไม้เนาะค่ะ เฮ็ดแบบไวๆจังซี่เฮาเฮ็ดบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง <laughs> ต้องให้บ่าวนุเฮ็ดให้จักจักจังซี่นะ
อืม อืมเป็นประมาณนี้หนึ่งเดียว
โอ้บางมากเลย บางอีหลีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ประมาณนี้
เฮ็ดบางได้คักได้เนี่ย <laughs> โอเคเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวจะเอาไปต้มนะคะพี่น้อง ใส่เนาะกินเนาะเดียวกับบ่เบิดค่ะพี่น้องหลายค่ะกินสองคนหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง
ได้เลย
จ้ะ จ้า ใส่น้ำตาลให้จืดเร็วค่ะบ่ใส่ก็ได้เด้อค่ะแต่ว่า เราใส่น้ำตาลมาตั้งแต่แรกค่ะต้มให้หน่อไม้จืดเนาะค่ะ อันนี้ใบยะนางที่เราไปเก็บมาจากในสวนเขาค่ะเดี๋ยวเราจะยองใบยะนางก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวยองแล้วเราคงจะไปแกงเนาะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านี่ก็คือน้ำใบยะนางของเราจ้าข้นๆเลยจ้า มาเอาตะไคร้ก่อน หรือว่าหัวซีเคอนั่นเองจ้า
แล้วก็พริก
อ่าพริกจ้ะอันนี้คือพริกขี้หนูมันวะค่ะบ้านนู้นนี่
อืมพริก
พริกขี้หนูจ้ะ เหลืออยู่ต้นหนึ่งค่ะเพราะได้เก็บ จะเป็นหน่วยแบบสีเขียวนะคะพี่น้อง สีเขียวอย่างนี้เลย
อืมอยากให้
แล้วก็จะมาเอายอดฟักทองค่ะ
ชอบทำอื้อน้อยกว่า
อ๋อเป็น เป็นหน่วยเลยแมันบ่
นี่อื้อ มันบ่มันบ่เยอะดอกพวกนี้
อ่าโอเคนึกว่าจะเอาลูก นึกว่าจะเอาลูกนั้น ลูกนี้บ่เอาเนาะ
ใหญ่โพด
นี่ก็คือ ฟักทองที่ปลูกไว้แล้วค่ะปลูกไว้โพ้นเมื่อก่อนโพ้นหมองนี่จะเป็น เป็นหมองอ่ะเอียงก็เผาถ่านค่ะ หมองเผาถ่านก็เลยงามค่ะพี่น้อง แต่ว่าแมลงเต่าแตงนี่ก็หลายคือกันจ้ะ โอเค ลืมผักอีตูค่ะพี่น้อง ใบแมงลักหรือผักอีตูนั่นเอง
อยู่นี้มองนี้อยู่มองเดียวกันเบิดจบ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสวน
อยู่หม่องเดียวกันเบิด เมื่อก่อนนี่หลายก็นี่เด้อค่ะพวกเขาถางสวนออกแล้วพากันถอนเพิ่นออกหลายค่ะผักอีตูนี่กินบ่ทันอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
ตาทิม โต๊ะทิม
โอเคพอแล้วไป จ้ะ เดี๋ยวมาลองซิมมังกรค่ะถ้าได้แล้วก็จะต้ม น้ำเดียวถ้ายังไม่ได้ก็เดี๋ยวจะต้มอีกน้ำนึงจ้ะ เอาไปตักอะไรเนาะ กินปักเปรมนี่เลย อืมได้แล้วค่ะพอดีแล้วพอแล้วค่ะ เทน้ำออกด้วยค่ะอันนี้เขาเอาไว้ให้เย็นละเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ระวังน้ำหอนเด้อปูญาธรณีเอ้ยอันนี้แม่พาบอกตอนหน่อยๆค่ะพี่น้อง <laughs> นี่แบบธรรมชาติบ้านเฮานี่แหละค่ะเพราะว่าจะเอาไปแกงต่อเลย
พอละสั่นหน่อยเนี่ย
อ่าใส่ไปยังนะ
น้ำเย็นเอาสั่นเนาะ
จ้ะน้ำอันนี้ตำพริกแห้งเด้อค่ะ
หอมหอม หอมหอม
หอมแดงจ้า อ่าทีนี้ก็ตำจ้ะ อันนี้ข้าวเบื่อค่ะ เมื่อกี้ลืมข้าวเบื่อค่ะที่จริงต้องตำข้าวเบื่อก่อนเนาะ <laughs> นี่ก็คือเฮาใส่พริกกับหอมแดงที่ตำเลยด้วยค่ะเมื่อกี้
ตามเขาเบิกก่อนอืม
แล้วก็จะใส่ข้าวเบื่อจ้า
มาข้นๆก็ใส่ละลายเด้อ
จ้า
ทำไปมาข้นๆนะครับ
ผู้ใดมักเข้มข้นก็ใส่ข้าวเบื่อหลายๆค่ะพี่น้อง
ไปมา
อ่าทีนี้ก็จะไปตั้งไฟจ้ะ
ล้างไฟ
นี่ก็คือเห็ดปวกจ้ะพวกเขาเก็บได้อยู่ในสวนยางนี่แหละค่ะเดี๋ยวจะเอาใส่น้ำกันค่ะล้างเรียบร้อยแล้ว คนจ้ะเดี๋ยวข้าวเบื่อติดหม้อเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาร้าจ้า แล้วก็ผงชูรสผงนัวจ้าแล้วจ้ะปรุงรสเสร็จแล้วเราก็คนๆเนาะ โอเค แล้วคนแต่ทางนี้เพื่อจะใส่ป่าน้ำค่ะ
ปลาช่อนตากแห้งตัวหนึ่ง
ปลาช่อนตากแห้งค่ะ ที่นครพนมนี่เพื่อจะมาใส่พวกป่าน้ำด้วยค่ะย่ำแกงหน่อไม้เนาะ จ้ะ
อืม
แล้วก็ลูกโดดจ้า ก็ตามด้วยผักเลยจ้า ใบแมงลักกับยอดฟักทองค่ะพี่น้องคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะบัด
อืม
พร้อมรับประทานแล้วจ้า อืมหอม เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาเด้อจ้า มากินแกงหน่อไม้นำกันแซ่บๆจ้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ